Day ที่ 48 แล้วนะคะสำหรับเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยค่ะนะวันนี้นะคะมาดึกนิดนึงแล้วก็มาให้สั้นกระชับนะคะเพราะว่าเราผ่านนะคะจำนวนวันที่จะนำพลังไปสู่ความรวยโอเคไหมดังนั้นเนี่ยทุกๆอย่างทุกพลังนะคะทุกๆถุงความรู้เกี่ยวกับชีวิตเนี่ยเมนทอจีจี้ก็เอามาใส่ให้ใส่ให้ใส่ให้นะคะดังนั้นแต่ละคนแต่ละท่านถ้าสงสัยประการใดให้ตามตั้งแต่ Day 1นะคะวันนี้หัวข้อนะคะสำหรับ Day พิเศษวันนี้ก็จะเอามาคำว่าลังเลสงสัยนะคะคำว่าลังเลสงสัยเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่อยากจะย้ำให้สำหรับเพจเรานิดนึงเพราะเคยคุยไว้ที่เพจอื่นแล้วถ้าไม่เอามาพูดในเพจเนี่ยจะเสียของน่าดูจะเสียของน่าดูนะคะจะต่างกับการามสูตรนะคะการามสูตรของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าอย่าไปเชื่ออะไรนั่นคือถูกต้องนะคะแยกให้ออกนะคะการามสูตรก็คือว่าอย่าไปเชื่อคนอื่นพูดอย่าไปฟังคนอื่นนะคะก็คือว่าใครที่จะมาพูดอะไรหรือใครมาทายทำนายอะไรกับเราเราก็อย่าไปเชื่อฟังนะคะเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองก่อนนะคะอันนั้นจะเป็นเรื่องราวของการามสูตรแต่มันจะต่างกันของคำว่าลังเลสงสัยความลังเลสงสัยมันเป็นการสงสัยตัวเองนะคะมันเป็นการที่แบบว่าคิดอีกอย่างหนึ่งแต่ดันสงสัยอ่ะคุณคิดดูนะคุณคิดอ่ะจะเดินทางให้ตัวเองประสบความสำเร็จแต่คุณสงสัยว่ากูจะสำเร็จไหมเนี่ยมันหักลบกันทันทีเหมือน1 ลบ 1 เท่ากับ0นะคะแล้วก็ เมโทจิจี้ก็เป็นห่วงนะคะเพราะว่าในสมองของพวกเราเนี่ยหลายๆคนจะผ่านในตรงจุดนี้ได้ยากมากนะคะกำลังจะนำพาชีวิตตัวเองรู้แล้วว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้น2ครั้งนะคะคนที่ทำจนเชี่ยวชาญคนที่ทำจนเกิดผลลัพธ์เนี่ยเขาก็จะสนุกนะคะจะสนุกในเรื่องของการโอ้โหวันๆนะคะคิดและจินตนาการแล้ววางแผนแล้วลงมือทำคิดใหม่จินตนาการใหม่นะคะวางแผนแล้วลงมือทำเพราะเขารู้เคล็ดลับเขารู้ช่องทางในการที่จะสร้างความสำเร็จมันง่ายแค่ดีดนิ้วแบบนี้แบบนี้แบบนี้เข้าใจไหมคะเขาจึงหมดในเรื่องของความลังเลสงสัยที่เขาไม่ลังเลสงสัยเพราะเขามั่นใจในตัวเขาเองนะคะมั่นใจในตัวเองแล้วก็ เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อใจในพลังของตัวเองที่ตัวเองเคลียร์สนามพลังงานจนหมดจดเรียบร้อยแล้วนะคะจึงหมดสิ้นในความลังเลสงสัยไอ้คำว่าลังเลสงสัยคือไม่ได้เป็นลังเลสงสัยเรื่องคนอื่นไม่เป็นลังเลสงสัยว่าอะไรยังไงของคนอื่นคำว่านะคะลังเลสงสัยคือลังเลสงสัยในตัวเองนะคะเท่ากับว่าคุณน่ะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองคุณไร้ซึ่งความศรัทธาในตัวเองตัวคุณเองนี่เท่ากับว่าไม่เคยทำอะไรให้ตัวคุณเอง สมหวังเลย อันนี้จริงจริงหรือเปล่านะคะแต่เมนทอร์จีจี้บอกเลยว่ามันไม่มีอยู่จริง เพราะตัวคุณเองเนี่ยคือความภาคภูมิใจของตัวคุณเอง เป็นความภาคภูมิใจของคนในครอบครัว เป็นความภาคภูมิใจของเพื่อนพ้องน้องพี่ของคุณทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะมีมุมใดมุมหนึ่งแหละมันจะต้องมีแหละที่คุณสร้างความสำเร็จไว้บนโลกใบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคยเรียนหนังสือมาเคยช่วยเพื่อนเคยช่วยแม่ เคยช่วยอะไรต่างๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องราวของคุณสร้างประโยชน์ให้ตัวคุณเอง ประโยชน์ให้กับครอบครัวและประโยชน์กับโลกใบนี้นะคะ ดังนั้นคุณควรจะภูมิใจนะคะ และก็ศรัทธากับความสามารถที่คุณลงมือในบางสิ่งบางอย่างที่เคยประสบความสำเร็จมา แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าคุณไม่มองนะคะข้ามกับคุณค่าที่คุณสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณเองนะคะ จากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณภาคภูมิใจนี่แหละ มันจะก่อตัวยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ มันจะก่อตัวยิ่งใหญ่ขึ้น แล้วมันจะกลายเป็นพลังนะคะ ในการที่จะทำให้คุณเนี่ยมีช่องมีทางในการเดินไปสู่ความสำเร็จที่มันมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมและมากกว่าเดิมนะคะ วันนี้มาดึกแล้วก็ไม่อยากใช้เวลากับพวกเราเยอะ เดี๋ยวจะมาขยายในหัวข้อตรงนี้ให้ แต่นะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ท่านใดที่มาฟัง ก็จะให้มองเห็นภาพว่าความลังเลสงสัยกับการามสูตรนะคะ คือการไม่เชื่อนะคะข้อมูลจากคนอื่น แม้กระทั่งไม่เชื่อในเรื่องของพระพุทธเจ้าตรัส พระพุทธองค์บอกว่าท่านตรัสรู้เนี่ยนะคะ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยท่านไม่ได้ให้สาวกนะคะ คนใดคนหนึ่งมาเชื่อท่าน แต่จงเอานะคะความรู้ที่ท่านหามาได้ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยเอามาทดลองใช้ ถ้าใช้แล้วรู้สึกสุขใจอะไรยังไง ก็เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะนั่นหมายความว่าคุณนำมาใช้แล้วคุณเกิดสุข เหมือนกับว่าคุณหิวคุณกินคุณก็อิ่มเองนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากประสบความสุขและความสำเร็จนำในเรื่องราวของสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสนำมาใช้นะคะ คุณก็จะได้ผลเหมือนที่พระพุทธองค์ท่านตรัส คุณจะนะคะปฏิบัติได้ไม่ได้มันก็เรื่องของปัจเจกบุคคล ไม่เกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธองค์เข้าใจไหมคะและพระพุทธองค์ไม่ได้บอกให้ทุกคนมาเชื่อ แต่บอกให้ทุกคนรู้ว่ามันมีแบบนี้ จงลองเอาไปใช้เองเถิด นะคะดังนั้นคนละเรื่องกันนะคะที่มาพูดเรื่องของว่าอย่าลังเลสงสัยมันเป็นเรื่องของการลังเลสงสัยในตัวเอง เพราะว่าในขุมพลังงานของร่างกายของเราแต่ละคนน่ะเมื่อพลังงานมันเดินไปแล้วเข้าใจไหมคะ มันเหมือนกับเครื่องจักรอ่ะมันเหมือนกับเครื่องจักรโรงงานผลิต สมมติว่าผลิตเครื่องดื่มสักอันหนึ่งนะคะเมื่อกลไก กลไกของพลังงานหรือกลไกของโรงงานมัน run แล้วสวิตช์มันเปิดแล้วอะนะคะสวิตช์มันเปิดแล้วการ run การผลิตมันก็เดินหน้าไปเข้าใจไหมคะ มันก็คงแบบว่าไม่ต้องกดสวิตช์ย้อนหลังเข้าใจไหมคะ การกดสวิตช์ย้อนหลังมันเท่ากับว่าคุณไม่ได้ทำการผลิตแต่คุณกำลังทำลายการผลิตมันแบบนี้เลยมันเหมือนกันเลยเมื่อไหร่คุณเป็นคนที่ควบคุมเครื่องจักรโรงงานนะคะแล้วฝ่ายการผลิตกำลังเดินหน้าไปแล้วบังเอิญว่าปุ่มนั้นอ่ะมันเป็นปุ่มสามารถย้อนถอยหลังได้กลไกการผลิตของคุณมันจะพังพินาศกันไปเลยนะคะถ้าเป็นการบรรจุด้วยขวดแก้วบอกเลยว่าเกิดระเบิดอยู่ในโรงงานมันเหมือนกับกลไกในร่างกายของเราที่นะคะสมองส่วนหนึ่งบอกว่าฉันจะเดินหน้าไปแต่อีกสมองส่วนหนึ่งมันค้านกันพอดีคุณก็ทำร้ายตัวคุณเองอยู่ในตัวคุณเองอันนี้คือบอกให้เห็นภาพได้ชัดว่าทำไมเราจึงต้องลงความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองถ้ายังไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาตรงนี้จงฝึกจิตก่อนฝึกจิตให้นะคะรู้ว่าทิศทางของการฝึกจิต แล้วก็ให้รู้ในเรื่องของขุมพลังงานของเราเนี่ยสร้างยังไงเป็นยังไงแล้วก็เมนทอร์จีจี้ก็เอามาให้ทุกคนเล่นเวิร์กช็อปเมื่อวัน2วันก่อนเนาะให้ทุกคนตามดูนะคะเพราะว่าหลังจากนี้ไปเราจะเข้มข้นมากขึ้นเราจะไม่ออมมือนะคะออมมือกับการที่เราจะเดินถอยหลังนะคะเราจะมีเดินก้าวหน้าไปเพราะว่าอันนี้มันเป็นช่วงเวลาของการที่เราจะแข่งขัน การที่เราจะไปสู่นะคะสู่ช่วงปีใหม่นะคะดังนั้นพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมีสิ่งดีๆอะไรต่างๆเมนทอร์จีจี้ก็ขนมาให้ทุกคนทุกคนด้วยความรักนะคะแล้วหวังเป็นอย่างนี้ว่าของขวัญชิ้นโบแดงอันนี้นะคะในยุค 2021 เนี่ยนะคะเมนทอร์จีจี้ก็ปรารถนาจะให้ทุกคนได้นำไปใช้และสร้างความสุขให้ตนเอง และครอบครัวนะคะได้สุขอย่างเจริญรุ่งเรืองยั่งยืนสืบต่อไปไม่ต้องกลับไปใช้นะคะชีวิตพลังลบอีกแล้วก็ไม่ต้องนะคะกังวลเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงชีวิตอีกต่อไปสนุกได้ทุกๆวันเกิดใหม่ได้ทุกๆวันและก้าวไปสู่นะคะ ชีวิตพลังงานใหม่ไปพร้อมๆกันด้วยความอุดมสมบูรณ์และก็สุขสบายร่วมกันนะคะโชคดีค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้มาดึกแล้วนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ